สวัสดีครับ ผมศักรินทร์นะครับ ศักรินทร์ บักขามเปียก สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ที่เก่าที่เดิมนะครับ บรรยากาศนะครับ ทุ่งนากกแต้สตูดิโอนะครับ ต้นไม้กำลังปลูก กำลังติด ฮากติดดินครับพี่น้อง อีกไม่นานเกินรอนะครับ ก็จะเขียวเต็มแล้ว ข้างสระ ข้างคันแทนาแหมพี่น้อง นะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยังต๊อกนะครับ เพิ่นออกเหล้าเซาเหล้าเซาเบียร์เด้ เพิ่นหดน้ำต้นไม้ เพิ่นดูแลต้นไม้อย่างดีเด้ ได้อยู่นี่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไป น้ำกำลังเต็มพี่น้อง น้ำกำลังเต็ม สีใสสดสวย ว่านเมื่อก่อนไอ้เสียงเพียวกับจานป่องก็มาโดดเด่นนี่นี่ล่ะ นะครับ พี่ยังต๊อกลาวเซาเหล้าเซาเบียร์แล้วพี่น้อง มึงเถอะล่ะ หดสงหดสวนนี่ลาวก็คุ้มหน้าคุ้มตาเด้ ลาวย้านแดดอันนี้ พี่หนา ลาวก็สิดูแลแล้วผู้บ่าวเนาะ สวัสดีพี่ยังต๊อกครับ สวัสดีครับ โอ้ ลูกพี่ ตั้งแต่เซาเหล้ามานี่ ดูแลผิวกายผิวใจบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
มันฮ้อน มันฮ้อน
มันฮ้อนบ่ โอ้
ฮ้อนแดด
เปิดโซ่เนี่ย อันว่าเซาเหล้ามานี่ นี่หน้าตาเป็นจังได๋
หน้าตา
พี่น้อง
ผู้ฮ้ายคือเก่า
ว้าย ว้ายคือเก่าบ่ โอ้ กะไคเนี่ยอยู่ เซาแล้วแม่นบ่อ้าย เซาแล้วเนาะ
เออ
เออ เซากินแล้ว เซากินแล้ว
เซาแต่ยามบ่มีอันที่
เซาแต่ยามบ่มี อาจารย์ครับ นี่ครับ ผลงานของพี่ต๊อกนะครับ พี่ต๊อกลาวเป็นคนปลูกเด้นี่ ปลูกกับทีมงาน ขุดซอยกัน เฮ็ดซอยกันพี่น้อง ว่าสิปลูกต้นกล้วย ต้นกล้วยก็ตายก่อน มัน ต้นกล้วยทับไว้ มันก็ถิ่มไว้โดนหลายเนาะ ถิ่มไว้โดนหลายมันก็บ่เกิดแล้ว มันก็เสาก็แห้งก็เหี่ยวไปติล่ะ นี่ครับ ปลูกกำลังเต็มพี่น้อง ตะคงตะไคร้กำลังเกิดเนี่ย นี่กำลังงามพี่น้อง เป็นบงเป็นใบขึ้นมาแล้วนะครับ เราใช้น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปั่นซับเมิร์สนะครับ จ่ายไฟซับเมิร์สขึ้นมา นี่กอไผ่ไอ้ต๊อกลาวปลูกกำลังติดพี่น้องเอ้ย กำลังงาม บักสีดา บักสีดาภาษาอีสานเขาเอิ้นหยังก็อ้าย
กับบักสีดานั่นน่ะโอ้ย
ว้า
ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าฝรั่ง
คือ โอ้ย ครับ บรรยากาศเช้าๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ นี่ครับ เอามาฝากเนี่ย นี่กำลังครับ กำลังเขียว ปลูกนำข้างสานี่กำลังขึ้นอย่างดีเลย อีกไม่นานเกินรอนะครับต้นบักม่วงต้นบักมี่นะครับต้นบักม่วงต้นบักมี่ต้นบักยุ่ม ต้นบักขามป้อมต้นบักซีดา ต้นบักพร้าวเนาะ แล้วอีหยังอีกไอ้ตอก อันนั้นก็มี
ขา โสมหมู่นั่นดิ
ผักขาแล้วก็
บักฮวงบักหิ้งหมู่นั่น
บักสมโอบักฮุง
นี่เบิด
บักทับทิมโอ้หลาย
บักกอกก็มี
บักกอกบักกอกหยังก็เอาสั่งมาใหม่ไหม
บักกอกน้ำ
บักกอกน้ำ พันธุ์เตี้ยครับตัวนี้สิบ่ใหญ่
ต้นบ่สูง
สูงเพียงแอวนี่ก็หน่วยเต็มต้นนะเพิ่นว่าพี่ปูเราสั่งมาเฮ้ยสายรถได้
ว้าย
จะไปซื้อสายรัดมาให้ แบบขันน็อตยางดีเลย เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ตอกแล้วก็โอ้ยไอ้ตอก <laughs> ไอ้วุฒิแล้วก็เมื่อครับวันวาเลนไทน์แล้วครับเรา ไปเซอร์ไพรส์ลูกเซอร์ไพรส์เมียเราครับ เหลือแต่คนโสดๆคือผมกับยังตอกนี่จ้ะละ นะครับน้องลังกับสิเดินทางกลับมื้อนี้สิไปโรงเรียน สิไปโรงเรียนเพิ่น ครับเดี๋ยวป้าไปหาน้องลัง สวัสดีครับน้องลังนะครับแพทริเซียสวัสดีครับ เจ๊จะไปไหนอ๋อลูกสาวสิไปใส่เนี่ย
ลูกสาวสิเมื่อแรก ลูกสาวสิไปโรงเรียน
กินข้าวกันเด้อค่อยเมื่อ น้องลังนะครับบรรยากาศเศร้าๆนะครับที่ กกแต้สตูดิโอเหมือนเดิมไปเรียนป่ะน้อง
แม่นครับ
จะไปเรียนข่าวว่าสันฮะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่โจเฮดดีหัวดีครับโอ้กำลังทำงานนะครับโอ้สุดสืบทั้งในวันนั้น ส่งคือเนี่ย โอ้โจ คือแปลงร่างครับ <laughs> นะครับ เร็วๆนี้ครับสวัสดีน้องก้องครับก้องศิลป์ถิ่นอุบลครับผม
นักสืบหน้าลิง
โอ้ โอ้ นะครับ อยากเบิ่งคลิปนี้นะครับติดตามในช่องกกแต้สตูดิโอนะครับเร็วๆนี้นะครับกำลังตัดต่ออยู่พี่โจกำลังตัดอยู่ครับ จ้ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาเล็กๆน้อยๆมาฝากครับพี่น้องคิดฮอดคิดถึงกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตการ ต้นไม้เจริญเติบโตให้มึงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมศักรินนะครับก็ กราบสวัสดีนะครับ <laughs> สู้ผู้สู้คนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ